พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
มาดูเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับกันนะครับ เส้นจำนวนเส้นนี้แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน เศษ4ส่วน4เท่ากับ 1 เศษ8ส่วน4เท่ากับ 2 เศษ12ส่วน4เท่ากับ 3 รูปนี้แบ่งเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน เศษ2ส่วน2เท่ากับ 1 เศษ6ส่วน2เท่ากับ 3 รูปนี้แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เศษ3ส่วน3เท่ากับ 1 เศษ6ส่วน3เท่ากับ 2 รูปนี้แบ่งเป็น 6 ส่วนเท่าๆกัน เศษ6ส่วน6เท่ากับ 1 เศษ24ส่วน6เท่ากับ 4 เศษส่วนที่ตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัว เศษส่วนนั้นเท่ากับจำนวนนับนั่นเองครับ